ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำผัดกะเพรา มีหมู แล้วก็ผักอะไรไม่รู้ แล้วก็พริก โอเค ขั้นแรกก็ ตำพริกนะครับ นี่ ครกไม่น่าเอามาตำเลยอะลืมดูคืออะไร นี่ติ้งตำเสร็จแล้วเป็นไง จากนั้นเราก็จะ เทน้ำมัน เทน้ำมันให้มันร้อนมันร้อนก่อนชึบร้อนเสร็จ ก็พริกที่ตำนี่แหละมาใส่ใส่ไปไม่มีอะไร ใส่ใส่ไปทำไปเรื่อยๆครับ มั่วๆก็อร่อยเอง ลองก่อนตึ้ง จากนั้นทำอะไรดีน้ำปลาโอ้โห ไตแดกครับบอกเลยนี่จากนั้นก็วุบโอ้โห ฝาลืมไอ้นี่อ่ะลืมดูฝาโอ้ย ไม่แต่ไม่เค็มนะเมื่อกี้ไปหยิบออกแล้วก็ใส่ ผงอร่อย แล้วก็ผัดผัดครับให้มันเข้ากันสุดท้ายก็กินครับ คลิปนี้จบไว้ครับเค็มแล้ว <laughs> มีอะไรอ่ะนี่อ่ะคำแรกไปปุ๊บ บอกเลยอร่อยอ่ะ แบบ โรงพยาบาลทำหาบ๊ายบายแค่นี้แหละ